มาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ เมืองทองธานีประเทศไทยนะ ปกติแล้วถ้างานอันนี้มันต้องอยู่ที่ประเทศจีนใช่ปะและนี่ก็คือครั้งแรกของงาน CIAME นะครับจัดที่ต่างประเทศปกติเขาจะอยู่แค่ที่เมืองจีน แต่รอบนี้คือเขามาจัดที่ประเทศไทย และเป็นครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในงานของ CIAME เอเชียครั้งนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ผมไปเจองาน CIAME ที่จีนใช่ไหมตอนรอบก่อนปีที่แล้ว แล้วก็ไปเจอ CIAME ที่งาน IMA ที่มันเป็น China Pavilion ก็คือเป็นโซนของประเทศจีนนั่นเอง รอบนี้เป็น CIAME เอเชียก็คือจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกมาดูกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปตามไปดูกันทุกคน อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนเข้างานนะครับ ก็ต้องมี ลงทะเบียนหน่อย ผมลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์มาแล้ว นี่
Okay.
เห็นไหม ไทยไทยแทรกเตอร์นะครับนำรงศักดิ์พลาจันทร์นะครับ เป็น visitor และ เข้ามาบูธแรกครับที่เราจะเจอก็คือ รถแทรกเตอร์ FM World นะ เราน่าจะถ่าย FM World กันมาหลายครั้งแล้ว งานเท่าที่เห็นไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็เป็นรากฐานที่ดีที่จะให้มีการจัดงานครั้งต่อไปในอนาคตนะครับ ก็มีบูธของ FM World ที่เป็นบูธที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้นะครับ ในงานแห่งนี้นะถ้าที่ผมดูสังเกตจากสายตาเปล่านี่ FM World เอารถแทรกเตอร์มาโชว์นะครับ แล้วก็รถเกี่ยว นวดข้าวนะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้ เป็นเวทีของการสัมมนาอะไรประมาณนี้ เห็นไหม เขากำลังจัดโต๊ะประชุมกันอยู่ คือผมต้องบอกก่อนว่างานนี้คือมันเป็นงานการหาพันธมิตรเพื่อที่จะมาร่วมขาย product หรือขายสินค้าของที่มาจากประเทศจีนนะครับ ก็จะมีรถแทรกเตอร์ยี่ห้ออะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ Chat GPT ในการช่วยหาให้ดีกว่า โอเค ผมได้ข้อมูลมาแล้วสำหรับรถแทรกเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือรถแทรกเตอร์ยี่ห้อดองเฟิงนะครับ ก็คือดองเฟิง Agriculture Machinery นะครับ เป็นภาษาสากล ชื่อภาษาสากลของเขาก็คือดองเฟิงนั่นเองนะครับ ดองเฟิงแปลว่าลมตะวันออกนะ เออเจ๋งว่ะนะ คันนี้ก็ไม่รู้กี่แรงแหละ แต่ว่ารถคันใหญ่อยู่ เป็นคันตรงด้วยดูดิ ใช้เครื่องอะไรวะ ปกติของจีนเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เครื่องใช่ไหมที่เคยเล่าให้ฟัง แต่ตัวนี้เครื่องยี่ห้ออะไรของดงเฟิงเลยเหรอ น่าจะของดงเฟิงนี่นะถ้ามีเป็นภาษาไทยให้ดงเฟิงขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องยนต์เป็น ดีเซล turbocharge แบบ Direct Injection ขนาด 76 แรงม้า คลัตช์คู่เกียร์ 12 คูณ 12 โอ้คันใหญ่ นี่ระบบท้ายของเขา เป็นทั้ง แบบกดและแบบยกภายในตัว ผมไม่ชอบระบบแบบกดยกและแบบกดภายในตัวเนี่ยมัน เขาเรียกว่า เวลาไถมันลำบาก ยี่ห้อนี้ยี่ห้อหนึ่งครับก็คือ ฉางฟานะทุกคน รถแทรกเตอร์ยี่ห้อฉางฟานี่ก็อยู่ในไทยมาสักพักแล้วแหละ ผมเคยถ่ายแล้วของฉางฟาแต่เราจะไม่ถ่าย เราจะมาดูอีกแบรนด์หนึ่งนี่ CIAME เนี่ย รถถูกเขาบอกว่า 10,000 หยวน 10,000 หยวนปุ้งกี่หมื่นหยวนเท่าไหร่วะ คูณ 4.6 โอ้ยโอ้โหบุ้งกี่ละ 40,000 กว่าบาท ขายเลยไหม คันนี้ 21,000 40,000 คูณ 4.6 คูณ 2 ประมาณ 80,000 90,000 ประมาณ 90,000 กว่าบาทไม่ถึงแสนนะคันนี้อ่ะรวมบุ้งกี่ด้วยแสนกว่าโอ้โห คันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ 27,310 หยวน นี่สนใจเนี่ยเป็นแท็กนี้ด้วย เป็นแท็กสามเหลี่ยมด้วย เฮ้ยล้อยางเจ๋งว่ะ นี่ รถแท็กสามเหลี่ยม ตูดหลังเป็นสามเหลี่ยม รถน่าจะ50แรง โอ้เหมาะสำหรับลงนา ซีเยสนะครับซีเยส แล้วมีรถอีก2ไซส์นะครับแล้วก็มีรถดำนาอีกอันหนึ่งแต่ตอนนี้ฝั่งนี้ก็คนไทยเขาให้ความ สนใจเป็นอย่างดี เฮ้ยแต่ล้อนี้น่าสนใจนะทุกคน เนี่ย ถ้าทุกคนคิดเหมือนผมอะล้อนี้ว่าแปลงใส่คูโบต้าได้ใครอยากจะมาก็ซีเยสนะครับอ่ะมาอีกยี่ห้อหนึ่งถันซานไม่ใช่ไทสันนะถันซานไม่กลัวแม้อากาศร้อนจัดและโคลนตม เนี่ยนะ ในไวนิลบอกว่าไม่กลัว แม้อากาศร้อนจัดและโคลนตมผมดูแล้วปริ้นมาจากเมืองจีนแน่นอน รูปทรงก็ รถจีนดูสดดูออกเลยว่าเป็นรถจีนงานจีนคานหน้า เครื่องยนต์ ดูท้ายกันบ้าง นี่นะ ฐานล้อกว้างมากเลยแต่ล้อหลังแคบอ่ะ โอเคมาดูอีกคันหนึ่ง ของ ถันซาน ถันซานนะไม่ใช่ไทซาน ล้อหน้าเขาตั้งโอเคมาดูด้านท้าย นี่ แล้วก็มีชาวจีนขอบคุณครับ thank you thank you น้องชาวจีน ถามว่าผมพูดภาษาอังกฤษเก่งไหมตอบได้เลยว่าก็ยังไม่เหมือนเดิมครับ อันนี้นี่ China Forma Group Sinomac เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมาก เป็นแบรนด์ใหญ่มาก เป็นแบรนด์ใหญ่มากทุกคน ผมบอกเลยทั้งบูธเนี่ย แบรนด์เนี้ยใหญ่ที่สุด ในเครือของ ใช่ปะอันเดียวกันกับแต่โลโก้มันใช่อ่ะ โลโก้มันใช่อ่ะก็ของ YTO อ่ะ
Okay.
เขาเอารถขุดกับรถขุดกับรถดำนามาโชว์นะครับ รถขุดกับรถดำนามาโชว์ชิโนแม implement นะครับเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมีโรตารี่แล้วก็ ผานตัวนี้น่าสนใจมันกางเป็นแบบไฮดรอลิกเหรอ โรตารี่ตัวนี้ก็น่าสนใจ นี่มันสามารถกางได้ นี่ มันใช้ตัวนี้ สบกับตัวนี้ นะ พี่เขารู้ เอาละ แต่เราชอบผ่านตัวนี้มากกว่า เท่ว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ผ่านพวนที่ขยายได้นะครับ แล้วก็มีรถ ตัดข้าวโพด รถตัดข้าวโพด รถเกี่ยวข้าวโพด เล็กๆคันมาแล้ว แล้วก็มีรถตีนาอีกหนึ่งคัน ถ้าเอาตรงๆอ่ะทุกคน งานที่จีนใหญ่กว่านี้เยอะผมเดินแบบ3 วันอ่ะผมเดิน3 วันไม่หมดอ่ะแต่มาที่นี่อ่ะ30 นาทีหมดแล้ว ไม่ถึงหรอก <laughs> แต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ว่า CIAME เอเชียเขาแบบให้ความสำคัญกับประเทศไทยในการที่แบบว่ามาเปิดตัว งานอีเวนท์ที่เป็นเกี่ยวกับ agriculture เกี่ยวกับพวก เทคโนโลยีในการเกษตรต่างๆก็ดีครับ นี่ก็คือบูธของ PCM นะครับ งงเหมือนกันว่า แบรนด์ไทย มาด้วยเฉย เจ้าของติดงานอยู่คุยกับลูกค้าอยู่ ก็ผมเพิ่งสั่งเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้า ไปเมื่อไม่กี่วันอ่ะเขาไปส่งมาเมื่อ2-3 วันเอ้ยรถผมนี่หว่า รถลูกค้าผมเลยคันนี้ผมจำได้ ติดในฮอลแลนด์เนี่ยรถลูกค้าผมเลยเนี่ย <laughs> ก็มีแบรนด์ทำอะไรลูกสูบ แล้วพวกอะไร ทีนี้ก็จะเป็นฝั่ง อะไหล่แล้วแหละ แล้วก็มาดูอะไหล่กันนะทุกคนคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อย ไม่มีอะไรมาก เราดูไปเรื่อยๆโอเค เมื่อกี้ติดต่อ คนทำยางแล้ว เผื่อเขาจะได้ไม่ต้องขนกลับนะขนกลับต่างประเทศก็คือดูยางดิ54065ขอบ28ยางหน้าทุกคนแล้วก็ นี่665ขอบ38นี่เมื่อกี้บอกพี่เล็กแล้วพี่เล็กมาเอายางที่นี่ได้ อ๋อมีรถ Tractor ตรงนี้อีกคันหนึ่ง ยี่ห้อหูหนาน หูหนานนงฟูนี่มาดูกัน รถ Tractor ที่ เป็นล้อแท็กยางนะครับ ร้อยแรงแหละ ดูทรงและ ใช้เครื่องของ อะไรไม่รู้ไม่บอก โอ้โห นี่ก็คือบูธรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งยี่ห้อครับ มาอ่านว่า โทโฮเน่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่หน้าสวยดีนะ โลโก้เหมือนทะเลทอง ไทยหง อันนี้บอกไทยหง ธงหง มั้งเฮ้ยแต่สวยหน้านี้สวย หน้าที่เป็น inspiration ของ ดอยฟา เอ้ย inspiration ของเฟนใช่ไม่ใช่ดอยฟา inspiration ของเฟน แล้วก็มีตัวนี้ หน้าสวยมาก โอเค ตัวนี้คง หน้าสวยมาก ผมให้ top หนึ่งในงานแล้วเนี่ยหน้ารถแทรกเตอร์คันนี้ สวยมากวิล้ำว่ะ ล้ำว่ะเป็นรถแทรกเตอร์น่าจะแรงมาเยอะแต่ว่าทรงเตี้ย สำหรับส่วนที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่ว่าต้องการ เขาเรียกว่าอะไรแรงม้าที่สูงนะครับสำหรับยี่ห้อนี้เลย อ่ะเมื่อกี้ทีมงานติดต่อมาจะมาเจอกันครับคืองานนี้มันเหมือนกับมาแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แบบว่า มาดูเทคโนโลยีมาดูรถมาเจอคนรู้จักอ่ะโอเคทุกคนเราอยู่กับบุคคลใกล้ตัวที่เจอกันบ่อยนี่
มีไหมฟรีอ่ะ
ปารมีย่อให้ก็ได้นี่ปารมีครับจาก CMT มาเยี่ยมเจอพวก
เดิน
ที่ร้านผมขายเยอะเลยครับตอนนี้เรียงเป็นตับเลย
ยังไงคะคุณ
ทำอะไรลงไปวะสั่งสองคัน
ขอบคุณมากค่ะพี่บอย
ทำอะไรลงไปไม่รู้
ย่อ
และอีกหนึ่งคนครับนี่ไปกับซับทีมนี่ไปกับซับทีม
ไม่สี่คน
ตอนนี้เขาติดธุระอยู่คุยงาน เและอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับจินหมา หัวไฉจินหมาเอามาคันเดียว อันนี้จะเป็น แบรนด์จาก ประเทศออสเตรเลียมาได้ไงไม่รู้ อ๋อใหญ่ใหญ่ ดูดินี่ขาข้างเดียวนะทุกคน ขาข้างเดียวนะแกสเนอร์ โอเคทุกคนก็ จบแล้วสำหรับงาน CIAME เอเชียนะครับครั้งแรกที่จัดที่ประเทศไทยนะครับครั้งแรกที่จีนจัดนอกประเทศด้วยก็ เท่าที่เห็นนะฮะแต่ว่าปีต่อไปถ้าสมมติอยากจัด อยากแนะนำมากเลยครับว่าให้เพิ่มบูธซะหน่อยคนให้แบบว่าให้มีแบรนด์ที่มันหลากหลายสัก อีกนิดนึงให้มันได้เข้ามาโชว์ในงานครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะติดตามชมในคลิปของช่อง Tractor BOYz นะครับ CIAME ที่จีนนะครับผมเดินทางไปเดือนตุลานะ ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้มันดีและให้มัน work กว่าเดิมเพราะว่าผมรู้แล้วว่า ทิศทางของงาน CIAME ที่จีนมันเป็นยังไงอันนี้ผมเริ่มรู้แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องของ Tractor BOYz นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ CIAME เอเชียครั้งแรก